อ่าเดี๋ยวจะลงนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ข้างหน้าก็จะมีต้นไม้ขวางอยู่แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะสำหรับผมนะครับ ขอให้มีรันเวย์แหละนะฮะ นี่ครับเวลาลงล้อหน้าล้อเดียวนะมันจะจิกพื้นนะครับไม่ทำให้เครื่องบินเรา มันเป๋ไปเป๋มานะฮะ เดี๋ยวจะลองบินอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มากับปีกบนนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำเป็นคลิป short นะครับทำเป็นคลิป short แล้วก็ บอกว่าลำนี้กำลังจะประกอบนะครับเมื่อคืนผมก็นั่งประกอบจนเสร็จแล้วล่ะนะครับเย็นวันนี้นะครับหลังเลิกงานก็เลยจะมาลอง test ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็จะมาบอกสเปค ชุดไฟว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับปีกบนลำนี้แล้วก็โครงการต่อไปจากนี้นะครับก็จะติดตั้งกล้องนะครับเป็น FPV แต่ก็ยังลังเลอยู่นะว่า ผมจะติดตรงนี้ หรือว่าจะติดใต้ท้องดี แต่ว่า ถ้าติดใต้ท้องเนี่ย คือจะดีมากเลยก็จะเห็นแบบวิวทิวทัศน์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เวลาจะขึ้นจะลงเนี่ยมันก็จะง่ายแต่ มันจะมีข้อเสียนะครับถ้าเราไปเล่นทางที่มันรกรุงรังหรือว่าเป็นทางที่ มีหินกรวดหินอะไรที่มันแบบไม่ไม่เรียบๆเหมือนปูนเนี่ย กล้องจะมีความเสียหายคือล้อหน้าเนี่ยจะดีด จะดีดพวกเศษหินเศษอะไรเนี่ยมาโดนที่หน้าเลนกล้องนะครับจะทำให้กล้องเนี่ย มันมีความเสียหายทำให้เกิดรอยได้นะครับ ก็ ก็เลย ก็เลยอยากแนะนำนะครับกับท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าเราจะติดกล้องใต้นี้สำหรับมือใหม่เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับที่ว่าเศษหินนะครับคือใบพัดเนี่ยเวลามันหมุนนะครับมันก็จะดูดจะดูดพวก กรวดดินหินอะไรมาตรงข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้โดนเลนกล้องและเลนกล้องก็เกิดเป็นรอยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เลย อมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะติดกล้องที่ใต้ท้องที่ใต้ท้องเนี่ย แนะนำว่าให้เล่นเป็นแบบลานปูนจะดีที่สุดนะครับถ้าเราไปเล่นลกลุงสนามที่มันแบบว่ามีกรวดหินรกๆอะไรเงี้ย กล้องจะเสียหายแน่นอนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะติดกล้องใต้นี้ บินสักประมาณสักสามไฟ สักสาม flight เราก็สักสามหรือสี่ flight นั่นแหละบินจนผมโอเคละผมก็จะติดย้ายกล้องนะครับมาติดไว้ทางด้านบน นะครับสำหรับปีกบนลำนี้ ลำนี้ก็จะคล้ายๆกับพิลาตุสนะครับแต่ไม่รู้ทรงอะไรเหมือนกันอันนี้ให้ให้เครดิตนะครับกับร้านพระบาท อาร์ ซี นะครับพระบาท อาร์ ซี ลำนี้ผมได้มาฟรีนะครับแต่ว่าชุดไฟเนี่ยผมเอามาลงนะครับเอามาลงมันจะมีมอเตอร์ของ เอ บี ซี นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับแล้วก็มี speed control นะครับสี่สิบ แอมป์ตรงนี้ servo จะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง นะครับแล้วก็ข้างในอีกสองตัวบังคับตัว aileron กับ เอ้ยไม่ใช่ aileron บังคับ elevator elevator คือตรงนี้นะครับ elevator แล้วตรงนี้ก็คือ rudder นะครับก็จะ บินได้ด้วยตาเปล่าก่อนสำหรับในวันนี้นะครับผมยังไม่ได้ติดตั้งกล้องนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะติดตั้งกล้องแล้วก็จะบินกลับให้กับท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ก็จะมา first flight กับลำนี้นะครับ แล้วก็มีตัว เจ อาร์ Forza สี่ห้าศูนย์ นะครับเข้ามานะครับแล้วก็มีสเกล เป็นฮอเกษตรนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งให้กับท่านผู้ชมได้ดูแต่ลำนี้ไม่ได้ติดตั้งเป็นระบบ จี พี เอส นะครับติดตั้งเป็น แบบว่าบินแบบ manual นะครับบินแบบ manual นะครับ ก็เดี๋ยวจะท่านผู้ชมที่รับมารับชมแล้วก็ติดตามผลงานต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกับลูกค้ากำแพงเพชรนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ นะครับเดี๋ยวมามาชมลำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลง ตามแนวลานปูนตรงนี้นะครับ นะครับตามแนวลานปูนตรงนี้แหละ ขึ้นลงตรงนี้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอากล้องติดบนหมวกแล้วก็จะบินแล้วก็จะถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยสำหรับลำนี้ก็ เป็นล้อหน้าล้อเดียวล้อหลังสองล้อที่เลือก ที่เลือกแบบนี้เพราะว่าเวลาตอนลงเนี่ยล้อหน้าเนี่ยจะจิกพื้นนะครับจะทำให้ฮอเอ้ยจะทำให้เครื่องบินเนี่ย มันไม่ปัดไปปัดมา เวลาที่ขึ้นลงเนี่ยมันจะมีความแม่นยำได้ดีกว่านะครับที่เป็นล้อหน้าสองล้อแล้วก็ล้อหลังล้อเดียวอ่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสวยงามไหมครับ นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปบิน พร้อมกับเพื่อนๆเลยครับ ไปเลยครับ แนะนำก่อนนะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับไม่ได้บอกแนะนำมาหลายคลิปแล้วก้อนละห้าร้อยห้าสิบบาท สั่งกับเอกสายหมุนได้นะครับสปอนเซอร์ของผมนะครับหารายได้ รายได้พิเศษมา หารายได้พิเศษกันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับใครสั่งก็สั่งได้เลยนะครับกับเอกสายหมุนก้อนละห้าร้อยห้าสิบบาท สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สามเซลล์นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ ยี่ห้อนะครับ เจ เอฟ แอล วาย นะครับ เป็นรูปช้างนะครับตรงนี้ นะครับ อ่ะ ไปบินกันเลยดีกว่านะฮะ ยังไม่ได้ทำระบบเปิดปิดนะฮะก็ใช้เป็นยางรัดไปก่อนนะฮะ เวลาขึ้นนะครับต้องขึ้นสวนลมนะครับถ้าเราขึ้นตามลมนี้ไม่แนะนำนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ สวยงามมากๆนะครับบินดีด้วยนะฮะ อันนี้จะบินวนไปทางขวานะครับจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับด้วยที่ว่าสนามวันนี้ ไม่ค่อยพร้อมในเรื่องของหญ้ามันยาวมากๆนะครับไม่มีรันเวย์ก็เลยต้องต้องมา take off ตรงนี้นะครับ ครับลอดช่องนะครับ เวลาที่เราชั่วโมงบินเยอะนะครับเราบินได้เราก็จะมีรันเวย์ก็นิดหน่อยแล้วก็สามารถที่จะ take off ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองลงนะฮะ เดี๋ยวจะลงนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ข้างหน้าก็จะมีต้นไม้ขวางอยู่แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะสำหรับผมนะครับ ขอให้มีรันเวย์แหละนะฮะ นี่ครับเวลาลงล้อหน้าล้อเดียวนะมันจะจิกพื้นนะครับไม่ทำให้เครื่องบินเรา มันเป๋ไปเป๋มานะฮะ เดี๋ยวจะลองบินอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าไฟที่สองนะฮะ ไฟที่สองพร้อมนะครับจัดไปนะฮะ พยายามขึ้นหันหน้าเข้าหาลมนะครับอันนี้เดี๋ยวจะบินเป็นแบบว่าธรรมดาก่อนนะฮะเดี๋ยวเร็วในคราวหน้าจะติดกล้องแล้ว ขึ้นไปแล้วนะฮะ วนไปทางทางขวามันก็จะฝืนๆนิดนึงนะฮะปกติเราก็จะวนซ้ายกันนะฮะ ด้วยความที่ว่าทิศทางลมนะครับกับ ในเรื่องของ รันเวย์นะครับวันนี้ก็เลยจะต้องบังคับให้บินแบบนี้นะฮะ บินสวยงามมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะ touch and go นะครับ touch and go ก็คือลงจอดแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ นะครับลงจอดนะฮะ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวลองขึ้นใหม่อีกทีนะฮะ แท็กซี่แท็กซี่ไปมาได้ด้วยนะฮะ หาหันหน้าเข้าหาลม พอเราขึ้นไปแล้วนะครับ rudder เราแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะเราใช้เลี้ยวแค่ aileron นะครับ เดี๋ยวจะลงนะฮะสนามนี้มีคนมาวิ่งด้วยนะฮะเกรงใจเขาเหมือนกัน <laughs> ลงจอดนะครับ โหรอบนี้ลงสวยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะลองขึ้นอีกรอบนะฮะ ตอนนี้ก็จะพอแล้วนะฮะ กับการ test ในเย็นวันนี้นะครับก่อนที่จะเอาจะติด ก่อนที่เราจะเอาไปติดกล้อง FPV นะครับ สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะลงนะฮะเดี๋ยวจะลงแล้ว โอเค ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับกับปีกบนลำนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ค่อยคล่องแคล่วในเรื่องของเอ่อตัวนี้ชื่อนี้ตัวนี้ชื่อนี้นะครับอันนี้ผมได้มาฟรีนะครับก็ขอขอบคุณร้านพระบาทอาซีนะครับที่ให้ลำนี้ผมมาแบบฟรีๆนะครับมันมันก็คือเทรนเนอร์ปีกบนเลยนะครับแต่คือผมไม่ทราบจริงๆว่าชื่ออะไรนะใครที่รู้ก็ช่วยเมนมาทางด้านล่างหน่อยนะครับมา มาร่วมสนุกกันนะฮะเอ่อจากที่ผมเมื่อก่อนผมทำแต่ฮอนะ ตอนนี้มาเริ่มมา เออมาลำมาทำแบบว่าเป็นแบบเครื่องบินปีกกันบ้างอันนี้จะคือง่ายๆเลยคือเป็นแบบเทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์ก็คือปีกบน นะครับแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปของผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้อง เอาไว้ติดข้างใต้นี้ดีกว่านะครับติดใต้นี้ดีกว่าเอาไว้เวลาที่ ให้มือใหม่ดูนะครับที่ใครที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะมาเล่นแบบใส่แว่นบินแบบ FPV นะครับก็ แล้วก็มาดู มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ใครที่กำลังสนใจแบบนี้อยู่ก็ลองลองมาทำดูนะครับลองมาศึกษาหาข้อมูลดูใครไม่รู้หรือว่าอยากจะ ได้ความรู้คำแนะนำอะไรเงี้ยก็ก็เม้นมาทางด้านล่างของคลิปก็ได้นะครับแต่ว่าไอเนี่ยมีข้อเสียนิดนึงนะ ก็คือเวลาตอนช่วงลงอ่ะ มันก็จะมันก็จะแบบว่า โอนเอ็นซ้ายขวาหน่อยนึงอาจจะเป็นที่ว่าฐานล้อข้างหลังอาจจะไม่กว้างมากพอหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คือว่าตอนลงอ่ะ จะต้องจะต้องเหมือนกับว่าพอล้อแตะพื้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องคือถ้าถ้าเลี้ยวซ้ายขวาอย่าเลี้ยวมากเกินไปถ้าเลี้ยวปุ๊บมันก็จะมันก็จะเอียงเอียงอย่างนี้นะฮะ คืออาจจะต้องอาจจะต้องแบบว่า เอ่อใช้ความคุ้นเคยกับมันสักระยะหนึ่งนะฮะจากที่ผมเล่นปีกล่างนะครับตอนนี้มาปีกบน โอเคก็สำหรับในคลิปวันนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูแล้วเดี๋ยววันไหนผมมีโอกาสนะครับผมก็อาจจะต้องรื้อปีกออกหรืออะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่าผมติดตั้ง servo เป็นยังไงบ้างแล้วก็ติดตั้งกล้องยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน คลิปหน้านะครับก็เป็น Forza ใส่สเกลนะครับ พร้อมที่จะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ